เราไปตัดผมเนี่ยอย่าพูดว่า I cut my hair นะครับ I will cut my hair today. I will cut my hair ไม่ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ คือคนปัญญาอ่อนนะครับ หรือคนที่เก่งจริง ๆ นั่งตัดผมตัวเองอย่างเงี้ยครับได้ แต่ผมไม่ใช้นะครับ ต้อง I have my hair cut หรือว่า my hair is cut.
มาเรียนกันต่อหน้า 43 นะครับนะถ้าฝนยังไม่ตกหนักนะครับนะยังพอที่จะไลฟ์สดได้ เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับทำเวลาเลย ทักษะการเขียนนะครับนะ writing คำสั่งเขาบอกว่าให้ pretend to be Sue ให้นักเรียนแสร้งทำคำว่าแสร้งทำในนี้ก็คือสมมติว่านักเรียนเป็นซูนะครับ ชื่อว่าซูให้ write ให้เขียน a letter นะครับ จดหมายหรือว่าอีเมลนะครับ ตอบไปยังมอลลี่ ดังนั้นนักเรียนต้องจำจดหมายในหน้าก่อนหน้านี้ให้ได้นะครับนะเพราะในหน้าก่อนหน้านี้นั้นมอลลี่เขียนจดหมายมาหาซูนะครับ บอกว่าซูเพื่อนรักนะคุณครูทบทวนเนื้อความจดหมายให้หน่อยนะครับนะในหน้าก่อนหน้านี้ ซูบอกว่านะครับคุณแม่สั่งห้ามเลยไม่ให้หนูดูทีวีเลย แม้แต่นาทีเดียวก็ไม่ให้ดูแล้ว เพราะว่าหนูดูดึกเกินไปหนูติดละครนะครับนะแล้วก็นอนดึก เพราะละครมันมาดึกแล้วมันมา3 ทุ่มกว่า เลยทำให้ผลการเรียนนั้นแย่นะครับ ประมาณนี้เลยเขียนจดหมายมาขอความคิดเห็นจากซูโดยเสนอข้อคิดเห็นว่าเดี๋ยวฉันแกล้งโกหกคุณแม่นะครับนะว่าไปติวหนังสือบ้านเพื่อน แล้วก็ไปแอบดูทีวีกันดีไหม เอาทีนี้มาดูการตอบจดหมายของซูนะครับ โดยที่ให้นักเรียนตอบคำถามตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่า start the letter นะครับ ให้นักเรียนสมมติว่าตัวเองเป็นซูนะครับ ให้เริ่มเขียนจดหมายนะครับนะ start the letter โดย tell Molly นะครับ โดยบอก Molly ว่า you understand her problem คุณนั้นเข้าใจปัญหาของซูได้เป็นอย่างดีนะครับนะปัญหาของมอลลี่ครับนะคือให้เป็นฝ่ายเดียวกันว่าอย่างนั้นเถอะนะครับนะเข้าใจปัญหาเป็นอย่างดี คุณครูก็เลยเขียนประมาณนี้นะครับ นักเรียน อันนี้ไม่มีในหนังสือเฉลยใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เป็นสำนวนของคุณครูอภินันท์เองนะครับนะ Dear Molly นะครับ Molly เพื่อนรัก Hi สวัสดีเพื่อน Thank you for your letter ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับจดหมายที่เธอเขียนมาหาฉัน Sorry I understand your problem นะครับเขาบอกแล้วว่าให้เราทำตัวเป็นฝ่ายเดียวกับมอลลี่นะครับ ฉันเข้าใจปัญหาของเธอเป็นอย่างดีนะเพื่อนนะ And I think และฉันคิดว่า your mom is right เข้าใจก็จริงนะครับนะแต่เพื่อนที่ดีก็ต้องแนะนำในทางที่ถูกต้องนะครับ คุณครูก็เลยบอกว่าที่คุณแม่กระทำนั้นถูกต้องแล้วนะเพื่อนนะ She doesn't allow you to watch TV for long period of time.
คุณแม่นะครับ she ก็คือคุณแม่ doesn't allow allow แปลว่าอนุญาตนะครับ doesn't allow ก็แปลว่าไม่อนุญาต ให้เธอนะครับ you watch TV นะครับดูทีวี for long period หรือว่า long time นะครับ เป็นเวลานานเกินไป because นั่นก็เพราะว่า it interfere with your study มันจะเข้ามารบกวนนะครับ หรือเข้ามาทำลายเวลาที่คุณจะต้องไปเรียนหนังสือนั่นเองนะครับคำว่า interfere นะครับนะเข้ามาเกี่ยวข้อง เข้ามาสร้างปัญหานะครับนะในการเรียนของเธอนั่นเองนะครับ คือเห็นด้วยไม่ใช่เห็นด้วย คือเข้าใจปัญหาของเพื่อนนะครับ แต่ก็ต้องให้คำแนะนำในทางที่ถูกต้อง คุณครูก็เลยเขียนให้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ในหนังสือเขาให้guideline มาว่าให้นักเรียน say why watching some TV is good ให้นักเรียนบอกมอลลี่ว่านะครับนะถ้าดูทีวีเพียงแค่เล็กน้อยนะครับนะครับว่า some TV ในที่นี้คือดูทีวีเป็นระยะเวลาไม่นานนั่นเองนะครับนะครับว่า some TV มีผลดีอย่างไรนะครับนะ is good คุณครูก็เลยเขียนให้ประมาณว่า if you watch TV for a short time ถ้าเกิดว่าเธอดูทีวีนะครับนะเป็นระยะเวลาสั้นๆ it is a relaxation นะครับ มันก็จะเป็นการพักผ่อนไปในตัว relaxation นะครับ It is good นะครับ มันเป็นข้อดีด้วย You can also gain knowledge from watching TV You คุณ can สามารถ also ด้วยเหมือนกันนะครับนะ gain ได้รับ knowledge นะครับ ความรู้ from watching TV จากการดูทีวีคุณครูเขียนประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าดูระยะเวลาสั้นๆ ไม่นานเกินไป ต่อไปนะครับ หนังสือก็บังคับให้เราบอกมอลลี่ว่า say why Molly should not watch too much TV เมื่อกี้เขาใช้คำว่า some TV ก็คือดูระยะเวลาสั้นๆ คราวนี้ดูระยะเวลานานๆ เขาใช้คำว่า too much TV คำว่า too much TV ในที่นี่ไม่ได้แปลว่าดูทีวีหลายเครื่องนะครับนักเรียนนะ <laughs> เพราะมันแปลว่าทีวีหลายเครื่องก็ได้นะ ความหมาย แต่ในที่นี้ได้หมายถึงว่าดูนานเกินไปนะครับนะภาษาหนังสือก็ใช้แบบนี้ แต่เราต้องตีความให้แตกนะครับนะ ดังนั้นให้เราบอกมอลลี่นะครับ บอกเหตุผลว่าทำไมมอลลี่ไม่ควรดูทีวีนานๆ คุณครูก็เขียนให้ประมาณนี้นะครับนะ If you spend a lot of time watching TV If ถ้าหากว่า you คุณ spend a lot of time ใช้เวลานานเกินไปนะครับ watching ในการดูทีวี it will prevent you from doing your homework. It มัน will จะ prevent you นะครับก็คือทำให้คุณห่างเหินนะครับนะ prevent ในที่นี้นะครับ จากการทำการบ้านนะครับ คือคุณไม่มีเวลาในการทำการบ้านนั่นเองนะครับนะความหมาย หรือไม่มีเวลาในการ cleaning your bedroom etc. เป็นต้นไม่มีเวลาในการไปทำความสะอาดห้องนอนอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ยกตัวอย่าง เพราะคุณดูทีวีนานเกินไป ไม่มีเวลาทำการบ้าน which สิ่งนั้นนั่นแหละจะ will make you study worse มันก็จะทำให้การเรียนของเธอนั้นแย่ลงด้วย นี่คือเขียนเหตุผลให้มอลลี่ทราบนะครับนะว่าการดูทีวีนานๆนั้นมันมีผลเสียอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือสำนวนครูอภินันท์ก็แล้วแต่นักเรียนจะมองในมุมมองไหนนะครับ แล้วก็เขียนไปแนะนำสู่ หัวข้อต่อไปนะครับนะหนังสือก็กำหนดมาให้บอกว่าให้ say ให้บอกมอลลี่ว่า what else Molly can do ว่าสิ่งใดอื่นอีกบ้างนะครับนะที่มองที่มอลลี่ <laughs> แหมลิ้นพันกันเลย ที่มอลลี่ควรจะกระทำหมายถึงพูดถึงเรื่องการไม่ดูทีวีนานๆนะครับนะไม่ได้ดูพูดถึงเรื่องอื่นนะครับนะยังอยู่ในหัวข้อนี้นะครับ นั่นก็คือ you should do is สิ่งที่เธอควรทำนะครับมอลลี่ is นั่นก็คือว่าให้ watch less TV นั่นก็คือให้ดูทีวีเพียงแต่เล็กน้อยนะครับนะ Spend more time doing homework ให้ใช้เวลานะครับนะไปกับการทำการบ้าน cleaning the house นะครับทำความสะอาดบ้าน or หรือไป exercising นะครับ ไปออกกำลังกายก็ยังดีกว่าหมกมุ่นอยู่กับการดูทีวีนานๆ I think ฉันคิดว่า your mom will be happy ถ้าเธอทำเช่นนี้ได้นะครับนะคุณแม่ของเธอน่าจะพอใจนะครับกับว่า be happy ในที่นี้ไม่ต้องแปลว่ามีความสุขก็ได้นะครับ แปลว่าคุณแม่น่าจะพอใจ That ซึ่ง you are doing this ถ้าเธอกระทำแบบนี้นะครับ you are doing this ลองทำตามที่ฉันแนะนำดูนะครับ ต่อไปนะครับหัวข้อสุดท้ายแล้วหนังสือก็บอกว่า end นะครับ ตอนจบของจดหมาย end the letter ให้ say something to make Molly feel better ให้พูดอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้มอลลี่รู้สึกดีขึ้นนะครับ คุณครูก็เขียนให้ประมาณนี้นะครับ so ดังนั้น Molly you should ask your mom เธอควรที่จะไปขออนุญาตหรือไปคุยกับคุณแม่ของเธอนะ to let you watch TV for 1 hour a day ไปขออนุญาตคุณแม่ว่าหนูจะขอดูทีวีวันละแค่1ชั่วโมงก็พอ ประมาณนั้นนะครับ เผลอๆคุณแม่ใจดีแถมให้เป็น2ชั่วโมงก็ได้นะครับนะ And after that และหลังจากนั้นนะครับ you study and assure your mom that you will get good grades in the exam. และแล้วจากนั้นก็ให้เธอใช้เวลาไปกับการเรียนหนังสือนะครับนะและก็ให้ไปให้คำมั่นสัญญากับคุณแม่นะครับนะคำว่า assure ไปให้คำมั่นสัญญากับคุณแม่ว่า you will get good grades in the exam นะครับ คือเธอจะต้องเรียนให้เก่งกว่านี้นะครับนะทำข้อสอบให้ได้คะแนนดีๆ กว่านี้ไปรับปากไว้กับแม่นะครับนะภาษาไทยก็คือไปรับปากกับแม่ไว้เลยนะครับหนูจะดูทีวีวันละ1ชั่วโมงพอ แล้วก็ใช้เวลาอ่านหนังสือ แล้วหนูจะเรียนให้ได้เกรดดีๆนะครับ ไปให้สัญญากับคุณแม่ไว้ ลองทำแบบนี้ดู I think ฉันคิดว่า your mom will definitely let you watch TV และฉันก็คิดว่านะครับคุณแม่คงจะไม่ใจไม้ไส้ระกำนะครับ คงจะอนุญาตให้เธอดูทีวีเป็นแน่เลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ definitely นะครับ อย่างแน่นอนนะครับนะ I think ฉันคิดว่า your mom แม่ของเธอนะครับ จะ let you จะอนุญาตให้เธอ watch TV นะครับ ดูทีวี How does it turn out นะครับ เป็นสำนวนนะครับนะ ก็นั่นก็หมายความว่าได้ผลเป็นอย่างไรบ้างนะครับนะ How does it turn out ได้ผลเป็นอย่างไรบ้าง Please write and let me know นะครับ ให้เขียนตอบมาบอกฉันด้วยนะครับ ความหมาย และแล้วนี่คือคำแปลนะครับ เดี๋ยวคำแปลไปบังตรงนั้นนิดหนึ่งอาจจะมืดมืดเดี๋ยวคุณครูเลื่อนคำแปลลงมาข้างล่างอีกนิดหนึ่งโอเคนะครับ น่าจะเห็นชัดนะครับ นี่คือคำแปล คุณครูไปเร็วเลยนะครับนะเป็นนั้นว่าหน้าที่ 43 ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับไป
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ